วันนี้มีโอกาสมา เยี่ยมชมสถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นท่านได้เคยมาพักภาวนามาบำเพ็ญเพียรที่นี่ โดยเฉพาะเป็นครูบาอาจารย์พระเถระผู้ใหญ่ โดยสถานที่แห่งนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับครูบาอาจารย์หลายๆรูปเหมือนกัน ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นศาลา สมัยเก่าในยุคที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยมาอยู่โดยเฉพาะองค์หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านมาบำเพ็ญภาวนาแล้วก็หลวงปู่ลี กุศลทโร หลวงปู่จันเรียนก็เคยได้มา พักภาวนาที่นี่ด้วย หลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น ก็วันนี้ได้มีโอกาสแล้วก็จะพา ทุกท่านมา กราบพระแล้วก็เยี่ยมชมสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูป อันนี้เป็นศาลาไม้ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ มาดูได้นะเพราะว่า เป็นไม้ที่ ยังคงรักษาสภาพเดิมเอาไว้ไม่ได้มีการปรุงแต่ง มีบูรณะ มาบ้างเล็กน้อยส่วนหลังคาเนี่ยก็ยังคงความเป็น สภาพเดิมๆอยู่ มีรูปครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ชอบ หลวงปู่แหวนหลวงตามหาบัว หลวงพ่อติ๊กของเรา แล้วก็หลวงปู่บุญหนัก เดี๋ยวเรากราบพระกันซะก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่คูณหลวงปู่เทศ อันนี้เป็น ชั้นนี้ก็จะเป็น อาสน์สงฆ์ ที่ฉันภัตตาหารของครูบาอาจารย์ ดูจากต้นเสาแล้วเนี่ยนี่ไม่ได้มีการกบการใสนะใช้ขวานถากๆแล้วก็นำมาตั้งเลย ยังคงความเป็นสมัยเดิมโดยใช้อุปกรณ์ เครื่องมือช่างสมัยก่อนที่มีอยู่ในยุคนั้นสามารถ ใช้ได้ ก็เอามา ถากมาทำให้เสาเนี่ยมันเกลี้ยงได้เท่านี้ เพื่อว่าอาจจะมีใครยังไม่เคยได้เห็น ดูความ คลาสสิกของ สิ่งปลูกสร้างสมัยเก่า ของครูบาอาจารย์ในสมัยนั้น พื้นที่โดยรวม ยังคงมีต้นไม้ รอบๆอยู่แล้วก็การดูแลรักษาของทางวัดก็ค่อนข้างดี มีการปัดกวาดใบไม้เลยดู เรียบร้อยสะอาดตา เหมือนว่าวันนี้จะมีลมแรงด้วย สิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นศาลา อันนี้เป็นศาลาเก่า แต่ว่า ศาลาเก่า แม้จะถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ก็ยังคงความเป็นของเก่าเอาไว้ได้ ยังมีเสน่ห์ ของคนในยุคนั้นสมัยนั้นที่ทำไว้ เพื่อใช้สอย ต่อมาเมื่อมี สิ่งที่ อำนวยความสะดวกหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้น สิ่งปลูกสร้างเก่าๆแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยเห็นกัน อันนี้ก็ตามภูมิปัญญาของคนสมัยนั้น ที่ทำได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในยุคตามยุคตามสมัย นี่ก็จะเป็นโรง ต้มน้ำร้อนแล้วก็เป็นที่ล้างบาตรดูการจัดเรียงฟืน ทำด้วยความเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ กุฏิหลวงปู่ลีกุศลทโล วัดถ้ำผาแดง ซึ่ง หลวงปู่ได้เคยมาพักภาวนาที่นี่ กุฏิของท่านอันนี้ ถามจากผู้ที่อยู่เก่าบอกว่าเมื่อก่อนเป็น มุงจาก หญ้าคา แต่ว่าตอนนี้ก็ปรับบูรณะใหม่แต่ยังคงรักษา สภาพเดิมเอาไว้ได้ ให้คงสภาพเดิม ยังมีเศษไม้นะ ที่เป็น เศษซากกุฏิเดิมของหลวงปู่เก็บไว้อยู่ เดี๋ยวเรามาชมกันรอบๆว่า กุฏิที่หลวงปู่ท่านอยู่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไง เพื่อความเป็น มงคลที่ได้มาเห็น สถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาพักภาวนามาบำเพ็ญเพียร กว่าที่ท่านจะได้รู้ได้เห็นธรรมะอันใดอันหนึ่ง ก็เป็นเรื่องยากทำใหม่เยอะนะเป็นห้องกระจก ด้านหน้าจะเป็น อ่างน้ำ มีโขดหินจำลองมีหินจำลอง มีอ่างน้ำ ก็เป็นที่พักสำหรับครูบาอาจารย์เมื่อ ทาง วัดมีงานนิมนต์พระเถระมาก็จะใช้หลังนี้เป็นที่รับรองของพระเถระผู้ใหญ่ ตอนนี้เรากำลังไปอีก ที่หนึ่ง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์องค์สำคัญที่อยู่ร่วมสมัยกันกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คือหลวงปู่ชอบนะเราจะไปสถานที่ ที่หลวงปู่ชอบท่านได้มาพักภาวนาหรือไปกุฏิของท่าน กุฏิหลวงปู่ชอบ ทราบว่าท่าน มาพักภาวนาที่นี่แล้วก็ยังคงรักษา สภาพเดิมของกุฏิท่านเอาไว้ได้ โดยยังไม่ได้มีการบูรณะซ่อมแซมแต่อย่างใด แต่จะมีส่วนที่ ชำรุดไปบ้างนะ ทีนี้เนื่องจากว่าบริเวณที่ตั้งยังอยู่ภายในป่า เราก็จะต้องเดินลุยๆกันสักหน่อย พอดียังไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ มีความสะดวกในการเข้าไป ก็ต้องเดินลุยเข้าไป เพื่อที่จะมาชมกุฏิ สมัยก่อนครูบาอาจารย์เมื่อครั้งที่ท่าน มาบำเพ็ญเพียร ก็จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านค่อนข้างมาก ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเนี่ยตอนนี้เริ่มเห็น รำไรละกุฏิหลวงปู่เป็นกุฏิที่ มุงแฝก ส่วนฝาเนี่ยก็เป็นฝาไม้ไผ่ หลวงปู่ชอบ ท่าน มรณภาพที่จังหวัดเลยอำเภอ วังสะพุง โอ้ก็มีใช้น้ำมันหุ้มโคนเสาไว้ป้องกันปลวก หลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบเคยเห็นส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่กุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่อยู่วัดป่าหนองผือนาในแล้วก็วัดป่านาคนิมิตร นี่เป็นกุฏิลูกศิษย์ของท่าน นมัสการ นี่เป็น ของดั้งเดิมจากการสอบถามมันนี่เป็นชุดดั้งเดิมทั้งหมดเลย ไม่ได้มีการ ปรับปรุงบูรณะมีเฉพาะเนี่ยหลังคาที่ ทำมามุงไว้ใหม่เพราะไม่อย่างนั้นพื้นเนี่ยก็จะถูกน้ำฝนถูกน้ำมันก็จะเสียหาย เนี่ยทางวัดก็เลย มุงขึ้นใหม่ เพื่อให้ไม่ให้ฝนโดนแผ่นไม้กระดาน ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ พออยู่ได้ ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีหน้าต่าง เป็นที่ตั้งของ กุฏิที่หลวงปู่ชอบได้มาพักภาวนาที่นี่ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็มาดูมาชมกันได้ ต่อไปคงได้รับการพัฒนา ขึ้นได้รับการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบ แล้วก็ให้ถือว่าที่แห่งนี้มีความสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับ ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนหลายๆที่หลายๆแห่งที่เราจะเห็นกัน สถานที่ที่มีความสำคัญกับ ครูบาอาจารย์พระเถระสายกรรมฐานก็มักจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเราชาวพุทธแล้วก็ให้ความสำคัญกว่าที่ท่านจะมี ธรรมะมาบอกมาสอนเราได้ต้องใช้เวลาในการปฏิบัติแล้วก็ทุ่มเท ภาษาพระเนี่ยท่านใช้คำว่าเอาเป็นเอาตายอยู่พอสมควร